พายเรือลอยลำมาตามชายคลองทิวทัศน์น่ามองอยู่ริมสองฝั่ง ซบตาสาวน้อยรอยช่าง เธอสวยจัง นั่งอยู่ริมฝั่งคลอง
ถ้าสำหรับพี่นะเนี่ยก็ช่วงเวลาอย่างเงี้ยไม่กี่นาที
ได้หมด
ก็คือทำได้แล้วแต่ว่าตอนที่ฝึกจริงๆทีแรกเลยอ่ะครึ่งวัน <laughs> พันโครงอย่างเดียวนะคะครึ่งวัน
1 วันค่ะ 1 วัน
เริ่มต้นก็เนี่ยเดี๋ยวต้องเริ่มพันโครงนี้ก่อนเป็นอันดับแรกพันโครงเพื่อหุ้มเหล็กไงคะค่ะ
เขาเรียกว่าตะกร้าเชือกมัดฟาง
ทำขึ้นมาคล้ายๆมาแทนหวาย
เชือกมัดฟางค่ะอันนี้ถ้าไม่โดนไฟนะคะความคงทนจะดีมาก
แล้ว ช่วงทำมันจะง่าย
แล้วก็คือทำง่าย
ง่ายกว่าหวาย
ไม่ต้องมานั่งเหลา
หวายมัน
ก็เพราะละหวายนะต้องมาเหลาใช่ไหมคะ
ให้
นั่นแหละค่ะ
มันพอดี
แต่อันนี้เราไม่ต้องเหลา อันนี้คือการขึ้นขอบ เพราะว่าต้องขึ้นขอบก่อนที่จะมาแทงลาย มันขึ้นอยู่กับลายนะ
ลายไหน
จะทำลายอันไหนเราก็ต้องถึงจะทิ่มลงไป
อันนี้
ค่ะลายนี้เขาเรียกลายใบมะกอกเนี่ยค่ะเพราะว่ามันจะเป็นใบร่วนลงมาอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ เขาเรียกลายไทยหรือลายดอกมะลิ อันนี้เป็นลายพิกุลอันนี้ก็จะเป็นเซตของเขาเลยอันนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยพิกุล
เออ
แต่อันนี้จะเป็นเชือกเส้นเล็กนะคะ
มันมีหลาย
ตัวนี้จะเป็นเชือกเบอร์2กับดิ้น
ดิ้น
เชือกเบอร์2กับดิ้นจะละเอียดถ้าอย่างอันนี้เป็นเชือกเบอร์4เชือกเบอร์4ก็จะเส้นใหญ่แล้วก็จะหยาบแต่เชือกเบอร์2ละเอียดราคาก็สูง
สูง
แต่อันเนี้ย หยาบหน่อยราคาก็จะเบากว่าตัวนี้
พอ
ตัวนี้กำลังทำก็จะเป็นลายดอกมะลิหรือลายไทยนะคะเพราะบางคนก็ลูกค้า จะชอบพวกนี้เดี๋ยวต้องมาตกแต่งขอบอีก มันไม่ได้สิ้นสุดแค่ตรงนี้นะคะ มันจะมีการเพิ่มมูลค่าโคมไฟนี่ก็คือสำหรับบ้านที่คนมีตังค์หน่อยเพราะราคาจะสูงที่ป้ากำลังทำเนี่ยค่ะตัวเนี้ยจะเป็นกระเช้าปีใหม่หรือกระเช้าตอนเทศกาล ลูกค้าจะสั่งเยอะเพราะมันสามารถเอาไปใส่ผลไม้ใส่ไข่ใส่อย่างอื่นนะพวกข้าวพวกอะไรอย่างเงี้ยเอาไปมอบให้เป็นของขวัญหรืออะไรอย่างงี้ได้ ส่วนใหญ่ทุกคนทำนา มีงานหลักคือทำนามันทำนี่นิดนึงอันนี้หน่อยนึงอะไรเงี้ยก็ยังมีการเพิ่มรายได้ได้ค่ากับข้าวได้ค่าโทรศัพท์ได้ค่าขนมต้องเอาส่วนที่ลูกให้อ่ะไปจ่ายพ่อแม่ก็ยังพอหาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่านไม่เน่าไม่เปื่อยเนี่ยเราก็ต้องเก็บเอาไว้ วัดเนี้ยมันมีมาเป็นร้อยร้อยปีหลวงพ่อวิบูลย์น่าจะเป็นองค์ที่สี่เรื่องแถวเนี้ยเรื่องเหรียญแหวนที่ใส่มือเนี่ยคนชาวบ้านแถวนี้นับถือมาก
จะไว้ป้องกันตัวในกรณีเหตุมันที่บางครั้งมันคาดแคล้วได้มันก็คาดแคล้วแต่คนนับถือ สร้างวิหารเนี่ย
กำลังสร้างวิหารให้หลวงพ่อเนี่ย
นะที่จะย้ายสรีระของหลวงพ่อขึ้นสู่วิหารเนี่ย ท่านป่วยเนี่ยท่านได้พูดกับลูกศิษย์ลูกหาไว้เยอะว่าอย่าเผาท่านนะมันร้อน
มันร้อน
ตอนนี้ว่าบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ยที่ให้ความเคารพนับถือเนี่ย ก็ไม่กล้าจะทำกัน